ครับตอนนี้เราก็มาดูเส้นทางเข้าบ้านสระจันทร์นะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ปากทางมิตรภาพนะครับ ก็จะเข้าบ้านสระจันทร์จากน้ำมันมากน้อยขนาดยังไม่รู้ครับ อันนี้ครั้งแรกที่จะมาแต่ข่าวว่าน้ำมันมาฮึมฮึมฮึมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงบริเวณนี้ครับนี่ นี่ปั๊มเชลนะครับนี่มิตรภาพครับเนี่ยทางขวามือไปบ้านสมทางนี้ไปบ้านอ่าบ้านอะไรเรา ทันประสาทบ้านตลาดแค่นะครับโอเคครับ เราไปดูกันเลยครับ ขับช้าๆนะครับ ไม่ต้องเร็วครับ <laughs> น้ำมันกระเพื่อมครับ ช้าๆเดี๋ยวรถมาเออรถเข้าไปก่อนก็ได้ ไม่ไม่ต้องรีบครับ เออเออช้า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 กี่กิโลเนี่ยกี่กิโลไม่รู้ โอเคครับ
รถดับ ลากมาก่อนครับ
อ่า อ๋อรถมอเตอร์ไซค์ดับหนึ่งคันครับ กลางถนนครับ
เก้ากิโลนะครับ
จะเป็นกี่กิโลเนาะ เอ่อ ไปเรื่อยๆครับ มันจะไปผ่านโนนมันได้ไหมเนาะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
สนุกไหม
อ้าวสวัสดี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  เจอเจอลูกศิษย์ครับ อันนี้ก็ค่อยๆไปเรื่อยๆครับ อันนี้บ้านตาจันครับ ทางต่อบ้านบางหลังกระสูมังเอ้ยบางบ้านดีตามครับเนี่ย บ้านดีตามครับ อ่า อันนี้ไปไหนครับเนี่ย วิ่งเส้นกลางเลยครับ วิ่งเส้นกลาง อ่าโอเคครับ อันนี้บ้านตาจัน
มาได้นะครับ แต่ว่าต้องใจเด็ดมาก
ตรงนี้ก็ มันเหอะผงตรงนี้ครับ แต่ตรงนี้สูงนิดนึง แต่ก็จะเจอลงนี่แล้วกันเนี่ย ก่อนจะถึงมัดยาคา เอ้ยวัดวัดสะจัน ค่อยๆนะครับ ขับรถ มาระวัง ครับ อันนี้ก็บ้าน เขากำลังอะไร ทำบ้านครับ
ถ้ารถมอเตอร์ไซค์มา ตามหลังรถเก๋งกระบะได้ครับ เพราะว่ากระบะจะนำลุยทางให้
เออพูดไอเดียนะ แต่อย่าใกล้นะครับ อ่า ตอนนี้ขึ้นนิดนึง เอาในวัดสะจันครับเนี่ย
ถ้าถ้ารถกระบะไปคือเราไปได้ครับ เราอยู่หลังรถกระบะ
เออช้าๆช้าๆอย่าใกล้ เดี๋ยวมันลื่นมีความผิดพลาด อันนี้วัดสะจันทร์ทางขวามือครับ น้ำตรงนี้โอ้ทางเขาไปไม่ได้แล้วมั้งครับ นี่ทางเขาเนี่ยยังไม่ต้องรีบครับ เขาตรงนี้อยู่
หมดแล้วครับ
ทำประตูมาเดี๋ยวลองดูครับว่า ตรงนี้ทาง ตรงนี้ค่อนข้างอาจจะ น้ำหงนะครับแต่ตรงนี้น้ำหมดแล้วครับพอเลยวัดมาปุ๊บน้ำไม่มีนะครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับรีวิวอันนี้น้ำข้างทางมาดูข้างทางกัน เป็นทะเลนะครับ ทะเลเขาเอ้ยทะเลน้ำจืดครับ เขาอยู่ใต้น้ำมีแต่ยอดยาขึ้นมานิดหน่อยครับ ครับ เอ่อไม่ไม่ต้องรีบครับช้าๆ เดี๋ยวคนดูคลิปตา เวียนหัว ฝั่งขวามือครับเนี่ย ดูฝั่งวัดนะครับนี่ก็เป็นทะเลอันนี้ฝั่งอะไรล่ะ เอ่อ จะเข้าบ้านอะไรนะบ้านพะไลนะครับ นี่ นา นาเมนะครับมีแต่ยอดยานะครับ เห็นยอดกล้วยอยู่นิดนึงครับนู้นยอดกล้วยนิดนึง อันนี้เวลาวันนี้สามสิบกันยายนหกสี่ใช่ไหมเวลาประมาณเท่าไหร่หกโมงเย็น ประมาณหกโมงเย็น ครับอันนี้ก็อันนี้ที่กระถมครับก็ เขางามอยู่ กิ่งนึงครับ อันนี้ก็เป็นป่านะครับอันนี้ก็ น้ำดื่มปัญญานะครับ ไปเรื่อยๆครับเนี่ยคนมาดู เขาจะดูว่าเขาใดสักแปลงไหมอันนี้ก็ เอ่อเห็นยอดเขาเยอะนิดไรๆครับ อารมณ์ลงคงจะได้ตอนนี้ก็ผ่านหมู่บ้านนะครับเอ๊ะ
บ้านอะไร
อันนี้บ้านบ้านอะไรนะ
บ้านอะไร
บ้านพลายไม่ไม่ไม่มีปัญหาในตัวบ้านนะครับแต่ข้างหลังน้ำหงเหมือนกันนะครับ ครับตอนนี้ตัวบ้านมีปัญหานะครับ ครับ
บ้านเกิด
ครับ นี่ก็ อานุพาณิชย์นะครับ นี่ก็มาดูบ้านครับเดี๋ยวไปดูตรงจุดอัพแล้วคอยบอกอีกทีครับ อันนี้ก็ผ่านมาถึงบ้านวัดบ้านพลายนะครับพลายก็ปกติครับสภาพแต่ข้างหลังก็น้ำเออเห็นคนรีวิวหลายๆคนตอนนี้ก็เป็นบ้านพลายก็น้ำปกตินะครับไม่ไม่ไม่ขังไม่ท่วมนะครับ อันนี้เป็นบ้านอันนี้สวัสดิ์ครับ สวัสดิ์ใช่ไหมสวัสดิ์อ๋อเต็ม เหลืออยู่สักครึ่งเม็ดนึงเต็มละนะครับ โอเคครับดูไปเรื่อยครับเอ่อเส้นทางขวามือนะครับเป็นบ้านเอ่อเป็นน้ำเออประมาณครับ อันนี้ก็จะถึงโรงเรียนบ้าน บ้านพะไลเนาะ เนี่ยจะถึงบ้านพะไลครับตอนน้ำเออครับเนี่ย เออขึ้นมาแล้วก็ เอาเห็นยอดที่วิวนะครับ อันนี้ก็ บนถนนก็ไม่มีปัญหาครับแต่ก็จะมีทรายให้ชาวบ้านเอาไปปิดเพราะข้างหลังคงจะเออน้ำเออนะครับ อ๋อมาดูโรงเรียนอะไรนะเนี่ยโรงเรียนบ้าน พะไล นะครับน้ำหงครับ น้ำหงสนามครับ ครับ อ๋อ โอ้สนามนะครับ บนถนนก็ไม่มีอะไรแต่ว่าข้างหลังนะครับคงเป็นทะเลหมดแล้วครับข้างหลังทั้งสองฝั่งนะครับ จะไปดูผ่านไปเรื่อยๆครับก็ไปก่อนนะครับ ในกลางทางครับนี่น้ำเออมันเกือบริมถนนนะครับ ครับ โอ้เป็นทะเลแล้วครับฝั่งขวา ฮะอันนี้สถานีเอ่ออะไรโรงพยาบาลส่งเสริมประจำตำบลท่ากระทุ่มนะครับก็น้ำข้างหลังยังเอ่ยตอนนี้บนถนนก็ไม่มีอะไรพิปกติครับนี่บรรท่ากระทุ่มนะครับ ในถนนลนแคมก็ปกตินะครับ บ้านนี่ก็เอ้ยตรงนี้เขางามนะครับเขางาม ครับ ครับ ในข้างทางก็ น้ำเอ่อครับ ทางข้างๆครับแถวท่ากระทุ่มครับพอได้เข้าครับ ยังยังสูงอยู่นะครับ นี่ครับแถวเขางามครับเนี่ย น้ำเขางามครับเนี่ยเขางามโอ้น้ำก็มีน้ำเอ่ออยู่บ้างครับ ความชุดงาม อันนี้ก็น่าจะเอ่ออยู่นิดนึง อันนี้ก็เข้าเขตเอ่อ อยู่ระหว่างทางตุ้มกับใหม่หนองบัวนะครับน้ำเอ่อครับน้ำเอ่อ น้ำเอ่อเกือบถึงยอดครับคืบนะครับฝั่งนี้ครับโอ้อันนี้นาดำสวยมากเลยครับเนี่ย งามอย่างมากงามงามดีครับเนี่ย เอ่ออันนี้คงจะได้ผลนะโอ้คงจะโอ้ ชัดๆโอเคโอ้สวยมากเลยครับเนี่ยเยี่ยมเลยครับเนี่ย แต่ว่าตรงนี้ได้ผลผลิตครับเนี่ย เออมันมันถึง มันหนีน้ำทันครับตรงนี้ครับ สองฝั่งเลยครับเนี่ย ตอนนี้เลยครับ งามครับงามงามงาม โอเคครับ ยา เนเปียยาครับ อ่าน้ำครับน้ำโอ่งแต่ตอนนี้ก็ ถึงยอดก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า นี่ก็ถึงระหว่างนี่ใบหนองบัวนะครับใบหนองบัว ครับ ถนนรถแกมวันนี้วันที่สิบเท่าไหร่ สามสิบกันยายนหกสี่นะครับ โอ้ช่วงนี้เขางามครับใหม่หนองบัวครับเนี่ย น้ำมีอยู่ครับน้ำมี แต่ก็หนีน้ำทันครับเพราะตรงนี้มันที่สูงเนาะ ที่สูงครับ อย่าไอ้เรื่องยาก็เรื่องปกตินะครับ อืมอืมจะได้ครับจะได้แต่ตรงนี้ท่วมนิดนึงครับ อ่าอันนี้เขาครับนี่บ้านครูรัตนีนะครับเด็ก ได้เขาอยู่นะครับ หนีน้ำทันโอเคครับ นี่โอ้นี่เขาได้ครับเนี่ยหรือพวกนี้ได้ครับเนี่ย โอ้ตรงนี้ไม่มีน้ำเลยซ้ำ โอ้ตรงนี้น้ำไม่มีเอา น้ำไม่มีเลย ฝั่งใหม่ต้องบัวฝั่งนี้เหมือนไม่มีน้ำนะ อ๋อตรงนี้ไม่ได้ปลูกเขา โอเคครับ อ๋อมีมีตรงนี้บางทีไม่มีตรงนี้มีแล้วครับ มันน้ำไปไม่ถึงบางที่นะครับมันสูงสูงต่ำต่ำโอเคครับ เขาตรงนี้งามครับเขาตรงนี้งาม งามหลายนะครับ ตอนนี้ก็พอจะได้นะครับ อันนี้เขา เขาจะได้ครับ โอเคครับ นี่ใบใบหนองบัวนะครับ โอเคครับรีวิวเขาหน้ามาเองให้พี่น้องเราดูเนี่ยอ๋อนี่เขางามครับนี่เขาดำมันสูงครับเนี่ยใน หน้ามามาน้อยครับฝนตก จะมาหรือเปล่าเดี๋ยวฝั่งนี้ครับโอเคครับ นี่โอ้ระเวิงนี่เขางามใหญ่เลยใบใบหนองบัว หน้าไม่ท่วม โอเคครับ ตอนนี้ก็ งามหลายครับเนี่ยงามหลาย ตรงนี้ได้อยู่แล้วครับเนี่ย แถวใกล้โรงเรียนบ้านเพิกโอ้มีน้ำเออมาครับมันเออมาจากเอ่อลำบัน ฝายปราสาทเนี่ย บ้านปลาไหล ก็แต่ว่าหนีน้ำทันครับ อะไรงามๆเนี่ย ตรงนี้ก็ใช้ได้ครับ ตรงนี้ไปแถวบ้านเพิกนะครับในบ้านเพิก อันนี้ก็ผ่านโรงเรียนบ้านบ้านเพิกครับ ป้ายสวยงามครับ รั้ว สวยครับ บ้านประชาสามัคคีครับ โอเคครับตอนนี้ก็ อ่าดูเขาฝั่งนี้มีไหม อ๋อเขาไม่ปลูกเขาครับปลูกยางเขาอยู่ฝั่งนู้นเขางามครับเนี่ย ฝั่งนู้นเขาเขางามดี ครับ โอ้นี่งามใหญ่เลยครับเนี่ยเออฝั่งนี้งามครับไม่ท่วมครับ อันนี้ฝั่งนี้งามครับเนี่ย ครับเพิกครับ อ่าเราไปถึงวัดบ้านเพิก ครับวัดบ้านเพิกครับ อ่าตอนนี้ก็ทางไป ลงพอง บอกลงพองน้ำไหล
อยากจะไปอีก
อ่าตอนนี้ก็อยู่ ปั๊มน้ำมันกล้วยสีทองนะครับอันนี้ไปบ้าน มะระนะครับอันนี้เราจะไปบ้านอันนี้บ้านนนหมัน บ้านอะไรนะ บ้านอ่า ไม่เปิดบ้าน
บ้านโนนหมันนี่แหละครับโนน
บ้านนนบ้านนนหมันนะครับ
โนนหมันโนนสูง
นนสูงตะตะอูครับ
ต้นกระเชา
ครับ เราไปดูเรื่อยๆครับไปได้หรือเปล่าดูนะ อันนี้เขาเขตนนบ้านเอ่อนนตะอูนนระเวียงนะครับ นี่เราอยู่บริเวณอันนี้นนตะอูอยู่ฝั่ง อ่าต่อไปจะเข้านนระเวียงครับ
เอาแล้วนะครับ
อ้าวทางยากเลยเนี่ยไปได้ไหมเนี่ย
ได้
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
ถ้าไปไม่ได้ก็ต้องไปคือเก่าครับเพราะเรามีทางเดียวครับ
แต่มันมีทางหนึ่งไปทางนู่นย้อนกลับ
เราต้องตรงไปก่อนครับนู่นนู่นนู่น อึดใจเดียวครับ ไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
อึดใจเดียวครับอึดใจเดียวครับ
อ๋อไปไปถึงกลางถึงกลางไม่ไม่ต้องแรงไม่ต้องแรง โอเคครับช้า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 
สุดใจเดียวครับ
ตรงนี้น้ำนนหมันครับ น้ำมันพอไปได้ครับ พอไปได้ครับ โอ้ อันนี้นนระเวียงอยู่ทางขวามือครับโอ้เป็นทะเลแล้วข้างหลังระเวียงโอ้ อันนี้เราอยู่บ้าน เอ่อทางขวามือนนทางขวานนระเวียงทางซ้ายมือบ้านบ้านบ้านนนหมันนะครับ
นนหมันบ้านกระเชา
เมื่อกี้มีน้ำหงนี่ครับ มันเออข้างหลังเป็นเมื่อกี้มองเห็นเป็นทะเลเลยครับเอาน้ำที่หายหมด นี่เข้าบ้านนนหมันแล้วนะครับ บ้านนนบริเวณนี้กงโคกกระเช้าเนี่ยสูงครับสูง เอ่ออันนี้บ้านลูกศิษย์ครับในต้นครับ ข้างหลังเป็นทะเลเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแวะดูตั้งหน่อย ตรงนี้ก็ปลอดภัยครับน้ำไม่มี นะครับ อันนี้บ้านนนมันนะครับเนี่ย อ่าวัดวัดนนมันครับน้ำก็ไม่ไม่เยอะครับน้ำไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ ครับตอนนี้ก็มาอยู่บริเวณเอ่อด้านพระนครนะครับ
เราได้อานิสงส์นะครับเราจะไปกับ
พระนคร
รถกระบะนะครับ
นายบริวัติเอ่อหลีกน้ำให้ อ่า ถามว่าไปได้ไหมก็รอดูครับ
ได้ครับ
ลองดูว่ามีมอเตอร์ไซค์ไหมไปได้ก็ไป พยายามวิ่งตามรถกระบะ เส้นกลางดีไหม
ไม่ดีครับไปตามรถกระบะถูกแล้ว
เอ่อโอเคครับ มันก็พอไปได้นะ
รถกระบะรถกระบะเขาหลีกฮะไอเวลาเหยียบน้ำให้มันจะต่ำกว่านะ
เวลาไป เอ่อ นี่เรานี่ร้านนายพลมินิมาร์ท บิ๊กมาร์ท โอ้มอไซค์ผ่านมาได้ครับ มอไซค์ผ่านได้รถใหญ่โอ้ตรงนี้สูงครับเนี่ย มันเป็นน้ำเอ่อมาจากลงคลองครับ ลงคลองเข้ามาเนี่ยครับ โอเค อันนี้คนนะครับ โอ้สูงครับตรงบริเวณนี้สูง
ใจเดียวครับใจเดียว
แต่เดียวโอ้โอ้มอไซค์เข้ามาได้ครับ โอ้ทะเลเป็นทะเลนะครับเนี่ย ครับ
เดี๋ยวครับใจเดียว
น้ำท่วมสองฝั่งครับไปยากมายากนะ นี่ก็เอานะเอามาปิดไว้คอยก่อนครับแต่ยังไม่ได้เข้าบ้านนะครับ ต้องถึง พระน้องก้นแล้วครับขวามือพศหน้ามากนะ คงทรงๆเหมือนกันนะเนาะ เอ่อแต่ว่าตรงน้ำในก้นนะครับครับ นี่ก็คงจะดีขึ้นแล้วครับ จะดีตอนนี้ก็เป็นทะเลตอนนี้ก็ไปทางไหนล่ะ เอ่อไปทางรถไฟนะครับเนี่ยจะเอ่อหมดแล้วครับเนี่ยน้ำท่วมหมดแล้ว นะครับคลองมาถึงบ้านบัวสามอะไรประมาณ ตอนนี้โอ้ทางครับ ค่อยระวังครับเออก็เอออยู่นะครับรถกระบะสูงพอไปได้นะครับ อ่า
ลดลงมาแล้วครับ
อ่าดีขึ้นครับน้ำไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ นี่ครับ อ่าโรงเรียนททสองครับเนี่ยเทศบาลสอง ทสองน่าจะน่าจะสูงกว่านี้ครับ นี่สวนน้ำลงกดครับ สองกดครับ
นี่ถ้า ถ้าไม่ตามรถกระบะนี่ลำบากอีก
เหรอ อ่าครับก็ขอบคุณรถกระบะด้วยครับ ครับ นี่เราก็ผ่านพ้นวิกฤตตรงแค่มุมทสองอะไรร้านนั้นเนี่ยต้นอะไรร้านอะไร
รอดมาแล้ว เสน่ห์หมูกระทะ
ร้านเสน่ห์หมูเนี่ย ก็ขอบคุณครับ
เราเราแวะไปบ้านพระครูครับ
เราก็เลย ตอนนี้เราก็หยุดหยุดหยุดเอ่อฝนไอ้น้ำกับถังตอนนี้ก็มาตลาด บ้านบัว สองเนาะ ตอนนี้สูงแล้วครับสูงแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงเอ่อสี่แยกไฟแดงบ้านบัวนะครับ อ่านี่ก็มีหมูหันขายด้วยมั้งเนี่ยไปข่าวอยู่ เรามาดูน้ำเออน้ำน่าจะลดเนาะ เนาะ น้ำน่าจะลดนะครับอ่า
เอารถเหรอ
ลดไหมเดี๋ยวดูป่ะไม่มั่นใจครับว่าลดป่ะ
ก็ยังต้องลุยอยู่ครับ
อ่ารูเส้นกลางไปซ้ายเอ่อตอนนี้ก็แยกไปบัวสองครับแยกเอ่อแยกไม่ใช่แยกไฟแดงวิ่งเส้นกลางนะครับ อ่า ตีเป็นขอบดำๆเลย ครับ นี่ไป เราจะไปไหนครับอ๋อขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต <laughs> โอเคครับ นี่ก็โอ้น้ำลดเนาะน้ำลดแล้วครับ น้ำลดแล้ว อ่า โอเคครับสวัสดีครับ เราจะลงไหน
ลงนี่แหละพ่อ
อ่าโอเคครับรถหลังไหม
ปิดยังปิดยังปิดยัง
ขอบคุณครับตอนนี้รถก็
ปิดยัง
หมดแล้วครับ
ปิดยัง
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ